สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการ ทำแก้วแตกทำแบบเนี้ยแบบที่เมื่อกี้เนี่ยทำยังไงนะครับ ก็ง่ายๆเลยครับ เราก็ไปทำที่ เอฟเฟกที่ทำแก้วแตกอย่างนี้นะครับ เราก็ไปทำที่แอป CapCut เลยนะครับ ไปทำที่แอป CapCut มาครับเดี๋ยวผมพาไปดู วิธีการทำ แป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับแอปนี้นะ แอป CapCut แอปนี้นะครับ เข้าไปเลย โฆษณาอีกแล้ว แป๊บหนึ่งนะครับ บวกโปรเจกต์เข้ามาครับ เพิ่มโปรเจกต์ที่เราจะทำเข้ามานะครับ ผมเอาวิดีโอนี้นะครับ วิดีโอนี้เพิ่มเข้าไปครับ เพิ่มเข้าไปใน แล้วทีนี้เราก็ไปดูว่าวิดีโอมันยาว ถ้าวิดีโอมันยาวเราก็ตัดนะครับเราก็ตัดเอา ตัดไม่ต้องให้มันยาวมากหรือเราจะเอายาวก็เรื่องของเรานะครับ แต่ผมไม่เอายาว ผมก็ตัด ด้วยวิธีการแบ่งฉาก ประมาณนี้นะครับ ขยายนิดหนึ่ง นี่นะครับ เราได้มาอย่างนี้แล้วทีนี้เราก็ไปที่ Effect ครับ Effect นะไปที่ Effect ไปที่ Effect แล้วก็ไปที่ Effect Video ไปที่ Effect Video นะครับตัวนี้นะ Effect Video กดเข้าไปเลยครับ รอพักหนึ่งนะครับ แล้วก็เราถ้าเราไปหามันจะช้าเราก็พิมพ์มาเลยนะครับ พิมพ์ตรงนี้นะ พิมพ์ว่า แก้วแตกนะครับ แก้วแตก ใครถนัดภาษาอังกฤษก็ใช้ภาษาอังกฤษนะครับ ผม ไม่ค่อยถนัดภาษาอังกฤษก็จะขอใช้เป็นภาษาไทย หาในภาษาไทยนะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ เอฟเฟกต์2ตัวบน กระจกแตก ผมใช้เป็นเอฟเฟกต์ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ ใช้เป็นเอฟเฟกต์ตัวนี้นะครับ ใช้เป็นเอฟเฟกต์ตัวนี้ ใช้เป็นเอฟเฟกต์ตัวนี้นะครับแล้วก็ ถอยไปแล้วก็บวก แล้วก็ลองเล่นดู เห็นไหมครับ เราก็ไม่ต้องเอามากเอายาวมาก นะครับ ไม่ต้องเอายาวมากนะครับ ให้มันพอดี อย่าลืมปิดเสียงด้วยนะครับเสียงวิดีโอของเราอะเสียงวิดีโอของเรา เสียงวิดีโอของเราอย่าลืมปิดเสียงด้วย เผื่อเราไปถ่ายตรงไหน ที่ใดที่หนึ่งปุ๊บแล้วทีนี้มีเสียง ผมก็จะลองดูปุ๊บแตกโอเค และทีนี้เราก็ไป กดตรงภาพแตก กดตรงภาพกดตรงที่กระจกแตกแล้วก็ไปหาเสียง ถอยไปหาเสียงนะครับ เสียงนะครับไปหาเสียงทีนี้เราใส่เสียงเราจะไปใส่เสียง ให้มันคล้ายๆนะครับให้มันฟังดูแล้วมัน แบบ ดังแก้วแตกอ่ะ เราก็ไปใส่เสียง เสียงเราก็ เห็นไหมครับพอกดเข้าไปในเสียงก็จะมีเสียง แล้วก็ ลิขสิทธิ์แล้วก็เอฟเฟกต์เสียง เพื่อนๆก็พิมพ์ตรงที่กดไปตรงที่เอฟเฟกต์เสียงนะครับ เอฟเฟกต์เสียง เห็นไหมครับ ว่าบางตัวก็จะโชว์ขึ้นมาบอกว่า แก้วแตก ก็ลองดูเนาะเห็นไหม ก็ บวกเข้าไป แก้วแตก เขาก็จะขยับมานิดหนึ่ง ดูซิมันได้ไหม ได้นะครับ นิดหนึ่งอีกนิดหนึ่งขยับมานิดหนึ่ง โอเคนะครับ ถ้าเสียงได้แล้วก็ เราก็ใช้ โอเค แล้วก็ เซฟไปใช้งานนะครับ ถ้ามันได้แล้วนะถ้ามันได้แล้วปุ๊บเห็นไหม ก็เซฟไปใช้งานได้เลยเซฟไป ตามที่เราต้องการก็เซฟ กดเซฟไป แล้วกดเสร็จสิ้น แล้วเราก็ออกไปดูตรงที่ เราทำ ตรงที่อัลบั้มเรา นะครับ เห็นไหมตรงนี้ นี่ครับ เริ่มเปิดเสียง เห็นไหมครับ ก็ คลิปนี้ใครเห็นว่าดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อนๆ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน ก็ขอบคุณมากครับผม